เข้ากี่คนคะ
สี่
มาเลยค่ะ
ดีแล้วใกล้จะหมดแล้วล่ะเดี๋ยวจะทำให้หมดทุกคนน่ะเนาะไม่ต้องกังวลทำให้เต็มที่ ไหนๆมากันไกลเนาะ
คุณเตยค่ะ
ให้จันเจไปจัดการทำพิธีกันหน่อยจันเจไปทำพิธีกันหน่อย ไม่ไล่ ไม่ไล่มา
ตอนแรกเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วทำให้เกิดริ่มเลือดที่หลอดเลือดสมองแล้วทำให้แขนข้างซ้ายอ่อนแรง
เอาหันหลังหันหลังหันหลังสัมภาษณ์หน่อยเนาะหันหลังหน่อยพี่เนาะเอาขออนุญาตลงไปเวียทานนะ
ค่ะ
พี่เป็นอะไรมานะ
ตอนแรกเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็ทำให้เกิดริ่มเลือดที่หลอดเลือดสมองค่ะ
มันปวดมันเจ็บยังไงอ่ะ
แล้วก็ มันแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรงเลยแล้วก็ปากเบี้ยวพูดไม่ได้
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังกินยาสลายริ่มเลือดอยู่อะค่ะ
อ๋อเข้าใจได้
ค่ะ แล้วที่มานี่ก็คือ ปวดขาค่ะปวดขาแล้วมันยืนไม่ได้แล้วมันจะตึงขึ้นมาตรงก้นตรงหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วหมอว่าน่าจะเป็นพวกสลักเพชรจมหรือว่า กระดูกทับเส้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หมอก็ส่งไป คือเขาบอกว่าจะให้ไป MRI เพื่อที่อาจจะได้ผ่าตัด
อืม
ก็เลยไม่อยากผ่าแต่หมอก็เลยว่าให้ไปกายภาพดูก่อนค่ะแต่กายภาพก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ปวดขา แล้วก็ขึ้นมาก้นขึ้นมาหลังเนี่ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ผมไม่ใช่หมอนะผมจะทำพิธีไล่ผีแก้คุณไสยนะ แล้วถ้ามันดีขึ้น ก็ยินดีกับพี่ด้วยนะฮะอ่ะ ลุกเดินเลย ผีไต้โหงพญานาค เปรต มดแดง อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดไปทำสัก300ก็ได้ซื้อร่มดำอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เป็นไงโล่งยัง
ยังปวดอยู่ค่ะปวดตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา
เบาขึ้นไหม มันเบาขึ้นไหมเบาขึ้นจุดไหน
มันยังปวดอยู่แต่ว่าหลังดีขึ้นอยู่ค่ะแต่ว่าค่ะแต่ขา
หันหลังมา หลังดีขึ้นแล้วนะโอเคมา โอเคค่อยๆไล่ไปเนาะ เอาน้ำมนต์มั่ง เอาไม่มีอะไรแล้วนี่เดินเลย เป็นไง
ขานะคะ
0 ถึง 100ร่างกาย
ร่างกายคือตรงนี้ขึ้นไปนี่คือ90 แล้วค่ะค่ะแต่ขายังปวดอยู่
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรขามานิดนึงมา ยืนอยู่นะยืนอยู่นะ
ค่ะ
ยืนอยู่นะ แบบนี้ อ้าวเดินดูไอ้เราเคาะเบาๆไม่ต้องกลัวเจ็บหรอกเนาะ มันเป็นวิชาอาคมมันเคาะไปก็ถ้ามันโล่งมันหายผีมันออก เจ้ากรรมมันออกก็จบแล้วเป็นไง
ยังปวดอยู่นะคะ
เบาลงไหมอ่ะ
ตรงนี้ค่ะค่ะ
เบาลงนะมาเคาะอีกหน่อยมา
ค่ะ ตรงน่องค่ะ
ดีแล้วดิ อ้าว อ้าวเดินดู เป็นไง ถ้ามันเบามันก็พอแล้วนะ
ค่ะก็เบาอยู่ แต่ว่ายังตึงตรงนี้นะคะ
อ๋อตึงไม่เป็นไรหรอกตึงๆนิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
เราก็ไปออกกำลังกายเราเนาะอ่ะเราเดินดูซิลงไหม เป็นไง เบายัง
ค่ะก็ดีขึ้นอยู่
หันหลังมา อ้าวเดินดูอีกทีนึง เป็นไง0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาสัมภาษณ์หน่อยหันหลังเลย
ก็85แล้วค่ะ
เออพอแล้วไปทำบุญเนาะพี่ไม่มีอะไร
ค่ะ
ทำอะไร
แล้วล่ะจบแล้วเนาะ
ทำอะไร
อ่ะ
บอกเจ้ากรรมแต่ไม่ได้บอกทำอะไรอะ
ซื้อร่มป่ะ
ซื้อร่ม
ดำ
เอาจริงเหรอ
เออร่มดำ
นั่นไง
เป็นวัดเกตอะไร
เออใช่ไหมเออดีแล้วดีแล้ว
เท่าไหร่คะร่มดำ
ไม่รู้
300หรือเปล่าจำไม่ได้นะนัก300ใช่ไหมเออสื่อแล้วมันลืมแล้วช่วยผมก็อัลไซเมอร์เหมือนกันนะ
ว่า 300
<laughs>
ซื้อร่มดำถวายวัด
เออ
ถวายพระ
วัดไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านเรานะ เออเราอยากจะวัดไหนเราตามใจเราเลย
เราก็เหนื่อยเราก็ถวายไปเลย
อ่ะพี่ผู้ชายเป็นไรไอพี่เป็นไรฮะ
ถวายไปเลย
พี่เป็นไร
ปวด
หันหลัง
กระดูกนั่นแล้ว
มาหันหลังมาเดี๋ยวผมเคาะให้
เหนื่อย จะซื้อเท่าไหร่เราก็ถวาย
เออ
เขาชา
และ
แขน
อ่ะ ขึ้นไปหน่อยนะพี่นะปวดตรงไหนนะพี่ เป็นตรงไหนนะ
แขนชา
ปวดกระดูกตามข้อ
กระดูก เออเป็นไปกี่ปีแล้วตรงไหนอีกพี่ที่เราเจ็บที่เราปวด
ไม่มี
มีแต่มืออย่างเดียว
ใช่ใช่มีแต่มืออย่างเดียว
อ่ะมือมา อันนี้ผีตายโหงมันเกาะหลังเรา ไม่มีอะไรหรอก อ้าวไปทำเหมือนเดิมอ่ะเหมือนกันเลยน่ะ300เหมือนกันเลยน่ะลองเดินดูที่พี่ ทำให้ผีตายโหงโดยตรงอ่ะ
ของหนูเมื่อย
ได้เป็นไง มือโล่งไหมกำดูพี่
มันไปเป็นล็อกของมันนะ
เออแล้วมันโล่งขึ้นไหม ไม่ล็อกไม่เป็นไร
ผ่านสับ
เออถ้ามันโล่งมันไม่เจ็บมันไม่อะไรเงี้ย
ของ
เบาไหมเอาขอ เอาความมา
สับก็ยังไม่ลง ความสับเลยเขาบอกเขาชา
เออได้
ก็บอกชาไม่หายสับสับเลยนะ
เอาดีไหมดีไหมลองดูสิ
สับตรงนี้ด้วย
ไม่ต้องแล้ว เออเป็นยังไงดียัง เอาเห็นไหมไม่ล็อกแล้วนะ ปกติเห็นไหม
ปกติจะปวดตามข้อ
เอาหันหลังสัมภาษณ์หน่อยนะพี่ปกติเป็นอะไรนะ
ปวด ปวดตามข้อ
แล้วมันล็อกนิ้วล็อกเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่นิ้วล็อกเมื่อกี้ล็อกนี้เลย
พอเมื่อกี้ มันพึบขึ้นมานี่ล็อกอย่างนี้เลยนะตอนนี้เอาขวานทุบๆนี่เป็นไงไม่ล็อกแล้วนะ
สับสับสับ
0 ถึง 100มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80
ไปขึ้นทำบุญนะ อ่ะพี่เป็นไร
หนู
พี่ขนาดมา
ตะกี้มันนี่ก่อน
มา
ว่า
ผมหลังให้มา
ก้มหลัง
หลัง ด้วยนะ
หนูบอกว่าอย่าก้มถอนกลับไปเลย
พี่เป็นไรเอาขาแล้วออกไป ขายาวเลยเป็นไร
หนูจุกข้างตรงอย่างเนี้ย
อ้าวมือออกนะ อันนี้ไปทำเหมือนกันนะ ไปทำเหมือนกัน
ค่ะ มันดีเหมือนกองเพลเลย
ไม่เจ็บหรอกเห็นไหมมันเคาะเบาๆ เสียงมันดังไปอย่างนั้นนะใช่ไหม มันเป็นผ้าไง
ทำเพลงเป็นของเพลง
เบาแม่ โล่งไหม พญานาคนั่นน่ะ
มันจะชอบจุกขึ้นตรง
พญานาคพญานาคมันทำเหมือนกัน พญานาคสามหัว
ทำไมเขาไม่ให้หัวหนู
ฮะ
ทำไมเขาไม่ให้
เขาจะล่อเราอยู่ <laughs> จับกรรมเรานะ ผีเต้โหงพญานาคผีเต้โหงนั่นน่ะเอ้าเดินดูโล่งไหม ปล่อยปลาอีก3ตัวนะ
ค่ะปลาอะไรคะ
ปลาอะไรก็ได้ซื้อในตลาดเหมือนกันนะ
ค่ะ
เดินดูโล่งไหมพี่
เออหนูแน่นทางนี้
ผมหลังอีกทีมา อ้าวเดินอีกที เดินอีกที
เดินไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
ลองก้มดูที่หายปวดแล้วยัง ไอ้ที่เราเจ็บปวดเมื่อกี้มันหายหรือยัง
ได้จะไปปวดไปตรงนี้
ได้แล้วนะ โอเคเอาสัมภาษณ์หน่อยหันหลังหน่อย0 ถึง 100มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
95% แล้วค่ะ
ดีนะไปทำบุญเนาะ
ดีค่ะ
ไปเอาที่สินแสนะไปทำบุญใกล้
ขอบคุณค่ะ